ครับ สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านมารีวิวในถนนเชื่อมต่อ แหล่งท่องเที่ยวของเชียงรายด้านทิศตะวันตกครับ ก็คือทางหลวงชนบทเชียงราย สามศูนย์สามเจ็ด เอาง่ายๆก็คือเป็นถนนที่เริ่มตั้งแต่อำเภอแม่สวยตำบลวาวีนะครับ จุดตัดของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดตัดยาวออกมาแต่ในเริ่มคลิปนี้ขอเริ่มจากดอยช้างครับตัดออกจากบ้านดอยช้างแล้วมาโผล่ที่ชรสามศูนย์สามเจ็ดแล้วเลี้ยวขวากันเลยทีเดียวนะ เส้นนี้ระยะทาง
ตรงไหนก็สวย
ค่อนข้างไกลเหมือนกันร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับ
เออเออ เราจะออกถนนหลักแล้วนะครับ ชรสามศูนย์สามเจ็ดออกแม่อาย นะครับซ้ายแม่สวยขวาแม่อาย นะครับแล้วก็ไปทรหนึ่งศูนย์เจ็ด ฝางชัยปราการนู่นแหละ นะครับ โอ้โหดู
แม่สวยตำบลวาวีไปยันท่ามะแกงฝาง
ดูทางด้วยเด้ออย่าดูแต่วิว
เชียงใหม่เส้นนี้จะเป็นเส้นแบบ
เออเออนะ
เขาเรียกว่าชายแดนเชียงใหม่เชียงรายเลยก็ว่าได้ครับก็คือเส้นริมสุดในการชม แหล่งท่องเที่ยวเชื่อมต่อแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมต่อแหล่งพืชผลทางการเกษตรถ้าเทียบถนนเส้นนี้เทียบได้กับเส้นไหนเอ่ยก็เทียบได้กับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์แม่สอดพบพระอุ้มผางยังไงก็อย่างนั้นเลยถนนเส้นนี้ถ้าท่านจะมาเช็คดูให้ดีนะครับช่วงนี้ บางวันบางช่วงอยากจะปิดถนนชาวบ้านเขาก็ปิดเลยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ถนนหลักเนาะแต่ถนนเนี่ยก็มีการปรับปรุงกันหลายระยะครับแล้วก็เป็นถนนน่าจะไม่กี่แห่งที่ กรมทางหลวงชนบทจัดทำที่จอดรถลานจอดสำหรับ
อากาศดี ยี่สิบเจ็ดโล
ชมวิวทิวทัศน์ข้างทางเลย
ช่วงนี้จะหูอื้อหน่อยนะครับถ้าคนไม่เคยไม่ชำนาญจะเริ่มอ้วกเริ่มอะไรนะครับแต่ถ้าคนมาอย่างนี้บ่อยๆก็จะไม่มีปัญหานะครับแล้วก็แอดแนะนำสม่ำเสมอถ้าทางที่ไม่มีไหลทางอย่างนี้นะครับ ให้ยึดเส้นเหลืองไม่ได้ค่อมเส้นเหลืองนะยึด นะครับแล้วก็รอหลบเวลารถสวนมาแล้วก็รอชิดซ้ายถ้ารู้สึกว่าท่านช้าแล้วก็เป็นภาระให้คนอื่นอย่าไปซีเรียสว่าจะเป็นเส้นทึบ หรือเส้นป่าเส้นอะไรเอื้อเฟื้อกันครับถ้าเห็นไม่เห็นอะไรให้สัญญาณช่วยกัน นะครับเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาพวกผมเขาเรียกว่าเส้นแบ่งปันครับ เรามาระวังร่วมกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีหลายทางนะก็ตามหลักการเลยครับชิดเส้นขาว ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะสมัยอ่าเป็นถนนใหญ่ๆในเมืองนะครับ ไปไหนครับ เออเออนะครับคันขาวเนี่ย มา ดูเป็นแนวได้นะครับ อย่าไปเข้าลายตามนะ คันหน้านักแข่ง <laughs> เน้นย้ำหลายรอบ แกจะเปิดทางแล้วก็ซัดนะครับ แล้วก็จะไม่กินเลน เอาที่เราถนัดนะ โอ้วิวนี้สดๆ เออเออ นะครับ ใช้เกียร์ต่ำช่วยเบรกนะครับ เวลาเบรกก็เบรกปล่อยเบรกปล่อยนะ งาม ดูถนนได้เด้อ <laughs> โอ้โห มันสุดนะเนี่ยเส้นนี้ คู่แข่งหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ งามดีแท้ สาวพวงมาลัยให้มันนะครับ ถ้าคน มาเหนือแรกๆมาเจอเส้นนี้อ้วกนะครับ มันก็สวย นะครับ ถ้าเผื่อท่านอยากจะตัดนะครับ หาหนึ่งศูนย์เจ็ดกลางดอยก็นี่แหละครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไปโผล่นู่นแหละวัดท่าตอนนั่นแหละฝางแม่จันนะครับ พอไปเจออ่าหนึ่งศูนย์เจ็ดขวาก็แม่จันนะครับ ซ้ายก็ท่าตอน ให้ดูลายนักแข่งไว้ในตัวด้วย นะ แต่ full time นี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เข้าในลายได้เลย จะได้เปรียบหน่อย ถ้าผม ใส่วิ่งขับสองเหมือนคันหน้าเนี่ย ก็ จะมาถ่ายคลิปแบบนี้แล้วก็ถ่ายตามคันหน้าวิ่งตามไม่ทันแน่ นะครับ นี่จะเข้าใกล้เขตดอยวาวีแล้วนะครับ อ่า ตรงดอยช้างเขาเรียกว่าสถานีเกษตรพื้นที่สูงวาวีนะ แต่ดอยวาวีนะอยู่ตรงนี้ตรงตรงนั้นนะดอยช้างนะครับ ส่วนตรงดอยวาวีแท้ๆนี่ไม่มีสถานีเกษตรนะ นะครับ ก็อยู่ในโซนเดียวกันแหละ ใกล้กันวิ่งสามสิบกว่าโลนะครับ แต่ใช้เวลาหน่อย วิวนักแข่งเขาจะเปิดก่อนเข้านะครับ ท่านจะเปิดก็ได้ก็ให้ระวังนะครับ เอาออกได้ก็ต้องเอาเข้าให้ทันนะหูตาไวนะครับ ผมดูดโค้งได้อยู่แล้ว เพราะ full time full time ไม่ใช่ full time เดิมๆ full time มีการ set up ช่วงล่างนะครับ โอ้ วิว บ้านวาวีแล้ว สิบกมนะ ไม่ใช่ใกล้ๆเด้อ นี่อันตรายฝนตกเอาทรายมาไว้กลางโค้งเนี่ย ระวังให้ดีฉันจะตีก้นเธอระวังนะครับ โอ้ด้านบนมีพระธาตุ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้บรรยากาศสวยอีกแบบนึง นี่ดูดิวิวถนน บ้านเลาลี อันนี้อยู่ในหุบเขาบนยอดดอย วาวีเลาลี
จุดที่แอดจะรีวิวก็คือ เลยไปจนถึงดอย
มันจะไปโผล่ท่ามะแกง
วาวีดอยกาดผีหลุดจากดอยกาดผีเลยลงไปเนี่ยก็ลงอย่างเดียวนะครับร่วม ยี่สิบ กิโลเมตรเลยก็ใช้ Engine Brake เพราะว่าแอดเคยจัด meeting ก็มีเบรกไหม้กันหลายคนเหมือนกันแต่ไม่ใช่ทริปนี้นะครับทริปนี้แอดแวะเข้าไปรับพักพวกที่ดอยกาดผีแล้วก็ขอรีวิวเฉพาะทาง
โอ้ยชมทิวได้แล้ววนอุทยานดอยกาดผีตอนนี้ปิดอยู่นะแต่ก็แค่วิ่งผ่านไปหาทางเข้าเฉยๆนะครับฝนไม่ตกก็ไม่มีอะไรมากครับชิวๆ
on road ก็แล้วกันเนาะ
นี่นะครับ
เส้นทางก็ไหลลงอย่างเดียวชุดนี้มีแต่เชียงใหม่เชียงรายครับจะทำความเร็วค่อนข้างอ่าค่อนข้างดีแล้วก็จะขอรีวิวไปจนถึงจรดบ้านท่ามะแกงทลหนึ่งศูนย์เจ็ด
นี่นะ เข้าไปห้ากิโลครับ เส้นนี้จะลงอย่างเดียวนะครับไม่มีคำว่าขึ้น ลงจนถึงท่ามะแกง ลงอย่างเดียว มีแต่คำว่าลงกับลง <laughs> ลงจนสุดจริงไง เห็นสะพานยาวๆเมื่อไหร่เนี่ยคือเลื่อนลง
จะพาทุกท่านไปส่งถึง แยกกิ่วสไตล์ซึ่งเลี้ยวซ้ายเป็นทลหนึ่งศูนย์แปดเก้าเรารีวิวไว้แล้วว่าเส้นทางขึ้นดอยแม่สลองเส้นที่ง่ายที่สุดถ้าตรง
ใช้ engine ไม่เป็นนี่
จาก กิ่วสไตล์เราตรงก็คือเข้าอำเภอแม่จันนะครับก็ไม่ไกลมากซึ่งถ้าคลิปนี้มันก็จะเชื่อมต่อกับคลิปตามหานาข้าวขั้นบันไดแล้วก็เลยจากแยกกิ่วสไตล์ไปร้อยเมตรแล้วเราก็เลี้ยวขวา
ได้เรื่อง
เส้นนี้เป็นจุดรวม
ว่าลงลงลง
วิวทิวทัศน์ข้างทางที่สวยงามตลอดเส้นทางในขณะเดียวกันโค้งสูงชันคดเคี้ยวกระชับทุกอารมณ์รวมอยู่บนถนนชรสามศูนย์สามเจ็ดนี้เลยทีเดียวนะครับที่เล่าให้สู่ฟังก็คือร้อยกว่ากิโลเมตรอาจจะไม่ยาวเท่ากับเส้น
ไม่มีคำว่าขึ้น
แม่สอดพบพระอุ้มผางแต่ช่วงพีคก็คือพีคอารมณ์เดียวกับแม่สอดพบพระอุ้มผางเลยหรือถ้าพีคก็คือเส้นทางไป แม่ฮ่องสอนก็เป็นทลหนึ่งศูนย์เก้าห้าเลยแต่ช่วงนั้นเขาถนนกว้างนะครับเพราะเป็นทางหลวง
กลับมาหาชัย
แผ่นดินไปแล้วยังไม่ใช่ทางหลวงขนาดเล็กซึ่งเป็นทางหลวงชนบทเช่นเส้นนี้ถือว่าสุดยอดสักครั้งลองมาดูมี เอฟ ซี หลายๆท่านนะเปิดแผนที่ถนนเชื่อมต่อกันหลายเส้นทาง
สมัยแรกๆเราก็จะลงมา ขึ้นมาทางนี้สะพานกระจายที่แหลมรู้อืม
ระหว่างทลหนึ่งหนึ่งแปดเส้นทางเชียงใหม่เชียงรายซึ่งเป็นเส้นทางหลักกับทลหนึ่งศูนย์เจ็ดที่ติดขอบชายแดนประเทศเมียนมานะครับ ว่าเอ๊ะมันมีเชื่อมต่อกันกี่เส้นก็มีหลายๆเส้นนะตั้งแต่พร้าวเลยเวียงป่าเป้าออกพร้าวก็คือทลหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ทลหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ก็จะเป็นช็อตแรกนะตั้งแต่ อ่า
เดี๋ยวลงช็อต
เขาเรียกเวียงป่าเป้านะครับพร้าวแล้วก็ออกหนึ่งศูนย์เจ็ดเกือบเกือบถึงเชียงดาวเลี้ยวซ้ายไปหน่อยก็เชียงดาวแล้วช็อตที่สองถัดมาก็ทลหนึ่งศูนย์เก้า
เดี๋ยวจะมีช็อตใกล้ๆนี่อีกนะ ใกล้
ก็ตรงแม่สวยออกแยกบ่อน้ำมันฝางนั่นเองนะครับเลี้ยวขวาก็เข้าแม่จันเลี้ยวซ้ายก็มาทางชัยปราการ
ๆลงอย่างของแท้ไหม ถ้าเอาจริงๆแล้วลงจนถึงหนึ่งเจ็ด
ตรงนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นทางหลวงชนบทครับก็ตามที่แอดบอก ก็จะเป็นแม่สวย
เหนื่อยมัน
ออกท่ามะแกงฝางเช่นเดียวกันแต่เส้นนี้ก็คือพีคมาก
คราวที่แล้วลงแล้วไปจอดตรง
ถ้าเป็นการตัดกันระหว่างสามเส้นทั้งหมดระหว่างทลหนึ่งหนึ่งแปดเส้นทางหลักในการเชื่อมเชียงใหม่เชียงรายไปหาทลหนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยเส้นไหนวิ่งสบายที่สุดก็ทลหนึ่งศูนย์เก้าครับ
ป่าลง ซ้ำยิง น้องแอมขับรถเที่ยวบ่อย โอ้ไปเจอทางแยกเราไม่ต้องตรงไปสามศูนย์สามเจ็ดนะครับเราจะมีทางแยกออกท่ามะแกงนะเพราะถ้าเราตรงออกไปมันจะไปออกฝาง ถ้าจะกลับเชียงรายเนี่ยมันจะไกล ให้เราออกขวาข้ามสะพานข้ามแม่น้ำกก ต้องตรงไปนู่นนะเราขวาออกมา
ถ้าตรงไปนะครับ ไปฝางนะครับ
อันนี้มันสามศูนย์สองสาม มาสามศูนย์สามเจ็ดต่อ เฮ้ยสะพานนี้ สะพานนี่แหละเคยทำคลิปสอนวิธีจอดรถกลางเนิน ขับเล่นกันแถวนี้แหละ
ก็คืออ่าแม่สวย ลงข้ามสะพานข้ามคลองนะครับ แม่สวยมาสักแป๊บหนึ่งก็มีเจอสามแยกเราก็เลี้ยวขวาขึ้นทลหนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็ไปโผล่แยกบ่อน้ำมันฝางเลี้ยวซ้ายไปนิดนึงก็จะเจอทางทลหนึ่งสองสี่เก้าขึ้นดอยอ่างขางนั่นแหละนะฮะก็ไปเส้นนี้ได้
เดี๋ยวนกมา
ตรงเนี้ยเส้นเนี้ยเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าก็ วิ่งง่ายที่สุดในหลายๆเส้นซึ่งเอาง่ายๆก็โหดทุกเส้นแต่ถ้าเทียบทุกเส้นเนี่ยในการเชื่อมต่อถนนถนนหลักเชื่อมต่อเชียงใหม่เชียงรายสองสายไปหากันเนี่ยทลหนึ่งศูนย์เก้าจะวิ่งง่ายที่สุดนะครับแต่ไม่ใช่ว่าหมูนะในสามเส้นถ้าเทียบกันเอง นะครับลองดูนะ
โหดจริงนะเนี่ย
ยักยักยัก
รอยเข็มขัดรัดที่คอมันอ่ะ
อืม
เขียวเลยอ่ะเขียวเป็นเส้นเลย นี่ขนาดเข็มขัด บี เอ็ม นะ
อืม
ถ้าเป็นเข็มขัดรถญี่ปุ่นจะขนาดไหนเนี่ย ถ้ามาแกงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอถนนใหญ่ มันถ้าดู จี พี เอส มันยังเป็นหนึ่งศูนย์แปดเก้าอยู่แต่ณปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนเป็นทลหนึ่งศูนย์เจ็ดจนถึงแม่จันนะครับ
วางรถตู้มาขวานะครับ บนรถตู้เราว่างเลย
สามศูนย์สามเจ็ดในตำนาน สุดโหดละ
อืม
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์อ่าแม่สอดพบพระอุ้มผางยังไงเส้นนี้ก็ไม่ต่างอย่างนั้นนะ โอเค
ครับช่วงอ่าท่ามะแกงไปกิ่วสไตนี่ก็เป็นช่วงที่วิวสวยถนนจะอ่าวิวเวิ้งว้างด้านมุมขวาก็จะมีนาขั้นบันไดให้ดูเป็นระยะนะครับแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆก็จะเจอเนินเมื่อก่อนอุบัติเหตุเยอะมากช่วงนี้เขาขยายมากเลยระหว่างกิ่วสไตลงมาฝางนี่ก็ถือว่าพีคจุดหนึ่งเลยแอดก็จะพาทุกท่านไปส่งถึง กิ่วสไตครับแล้วก็ จอดเพื่อที่จะออฟโรดขึ้นไปดูนาข้าวขั้นบันไดพระนาสวรรค์ถือว่าตั้งแต่แอดมินเที่ยวมาก็คือพระนาสวรรค์คือนาขั้นบันไดที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับใหญ่กว่าป่าโปงเปียงเชื่อไม่เชื่อต้องไปสัมผัสกันน่าจะได้ไอเดียครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับแอดจะไม่ได้เอาอ่า แผนที่ขึ้นประกอบนะครับ เพราะว่าเส้นทางไหนที่เคยมีการรีวิวแล้วเอาแผนที่ขึ้นแล้วจะไม่เอาขึ้นซ้ำนะครับ จะแค่ไปอัปเดตแล้วก็เล่าสู่กันฟังบรรยากาศในแต่ละฤดูกาลนะครับ รู้รถ รู้ตน รู้รถ รู้ภูมิศาสตร์ รู้เส้นทางนั่นแหละครับ แล้วก็รู้ทักษะ skill ก็คือ อ่า หมั่นฝึกฝนหมั่นเดินทางหรือดูคลิป CHANGOK TOUR ONLINE บ่อยๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย